โอเคนะคะ เดี๋ยวเราสรุปเรื่องของปริมาณสารสัมพันธ์ในบทที่หกกันก่อนจะทำแบบฝึกหัดเตรียมตัวสอบ ซึ่งแบบฝึกหัดชุดนี้ค่ะ เอามาจากหนังสือเรียนแบบเป๊ะๆเลยนะ คือโอกาสที่จะออกข้อสอบปลายภาคก็จะสูงนะคะ คืออาจจะแค่เปลี่ยนตัวเลขหรือบางทีก็อาจจะเหมือนได้เลยนะ แล้วก็ปลายภาคเนี้ยคือจริงๆไม่ควรจะได้เน้นอัตนัยเท่าไหร่ ก็คือควรจะเน้นแบบเป็น speed test คือตอบเป็นปรนัยกากบาทส่วนใหญ่นะก็เดี๋ยวเรื่องของวิธีพี่ไม่บังคับแล้วกันนะคะ แบบไหนก็ได้ แต่ว่าสนใจที่คำตอบ แล้วก็เดี๋ยวจะสรุปเสร็จแล้วก็ให้ลองทำก่อน แล้วก็ค่อยเฉลยพร้อมกัน มาดูหัวข้อแรกค่ะ เรื่องของปฏิกิริยาเคมีนะคะ ก็คือในส่วนตรงนี้ ปกติอะค่ะ สิ่งที่สำคัญคือโจทย์เนี่ยเขาจะไม่ให้มาหรอก เขาจะพูดชื่อ แล้วก็เราต้องเขียนเอง เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามเขียนปฏิกิริยาเคมีกับสารตั้งต้น เงื่อนไข แล้วก็สารผลิตภัณฑ์เองให้ได้ คืออย่างเช่นนะคะ สิ่งที่เราจะต้องรู้ปฏิกิริยาที่จะเจอบ่อยๆนะคะ เช่นกรดบวกเบสเนี่ยได้อะไร
น้ำบวกเกลือเพิ่ม
ไปบวกน้ำ น้ำบวกเกลือครับ
ใช่ใช่คือเราต้องเขียนเองนะคะกรดบวกเบสได้เกลือบวกน้ำ แล้วก็ ปฏิกิริยาการเผาไหม้ สมมุติปฏิกิริยาการเผาไหม้ ก็จะต้องมีสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนะคะ เจอกับ ออกซิเจน แล้วก็ได้อะไรคะ
น้ำ
กับ คาร์บอนไดออกไซด์ น้ำกับคาร์บอนไดออกไซด์ อย่างเงี้ย คือโจทย์จะพูดมาเป็น keyword อย่างเช่นปฏิกิริยาการเผาไหม้ของใครสักคนนะคะ ไม่ได้บอกว่าได้อะไร เราก็ต้องเขียนเองต้องรู้เอง และถ้าการเผาไหม้เกลือคาร์บอเนตนะคะ ตัวอย่างเช่น เกลือโซเดียม ไฮโดรเจนคาร์บอเนต สมมุติว่าเอามาเผาไหม้เนี่ย เราไม่ต้องใช้ออกซิเจนเติมเข้าไปอีกแล้ว ตัวมันมีอยู่แล้วนะคะ มันก็จะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเนี่ย คือมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เสมอ ถ้าเป็นคาร์บอเนตต้องได้คาร์บอนไดออกไซด์เสมอนะคะ อาจจะเป็นอันนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่านำมาทำยากับกรด สมมุตินะ ถ้าเกลือคาร์บอเนตทำยากับกรดนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นนะคะ จะได้ คงเดิมคือมีคาร์บอนไดออกไซด์แน่นอนนะคะ แล้วก็มีเกลือและน้ำ อันนี้เป็นเรื่องของวิทยาเคมี คือต้องเขียนเองให้ได้ รวมถึงการรู้เงื่อนไขด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนที่สองนะคะ สมการเคมีพอเรามีปฏิกิริยาแล้ว สิ่งที่สำคัญมากที่สุดหลังจากมีวิทยาก็คือต้องดุลสมการ การดุลสมการก็คือทำให้ตัวเลขของอะตอมทางซ้ายกับทางขวาของธาตุตัวเดียวกันมีค่าเท่ากัน อันต่อไปเรื่องการคำนวณปริมาณสารในปฏิกิริยาเคมีพอเรามีปฏิกิริยาเคมีแล้วหนึ่งปฏิกิริยาเราต้องการคำนวณปริมาณสารหมายความว่าเราอยากรู้ว่าผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยกี่กรัมกี่ลิตรกี่อนุภาคอะไรก็ตามเรื่องนี้คือเรื่องโมลเท่ากับ โมลเท่ากับคืออะไรก็คือการจับโมล ของตัวที่ให้คู่กับตัวที่ถามนะคะตั้งสมการโมลเท่ากับอันนี้ทันนะ อันต่อไปเรื่องสารกำหนดปริมาณมีปฏิกิริยาเคมีแล้วแล้วก็รู้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้สารตั้งต้นเนี่ยรู้สองตัว ก็ต้องหาก่อนว่าใครเป็นคนกำหนดว่าใครเป็นคนหมดคนหมดอ่ะจะมีผลต่อคนที่เป็นผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้นสารกำหนดปริมาณก็คือเรื่องของโมล ไม่เท่ากับ ทันนะ concept ของโมลเท่ากับรู้ จดหน่อย รู้ข้อมูล ของ สารตั้งต้น เพียง หนึ่งตัว ในขณะที่โมลไม่เท่ากับจะรู้ข้อมูลของสารตั้งต้นทั้งคู่นะคะอาจจะสองหรือสามก็ได้ถ้าสามก็ต้องทำสองรอบเพื่อหาว่าใครน้อยที่สุด ต่อไปผลได้ร้อยละนะคะก็เกิดจากการที่เรารู้ สี่หัวข้อข้างบนมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาคำนวณผลได้ร้อยละจากสูตรเปอร์เซ็นต์ผลได้หรือผลได้ร้อยละเท่ากับผลได้จริง ส่วนอะไรคะ ส่วนผลได้ ทาง ทฤษฎี แล้วก็คูณร้อยผลได้จริงเนี่ยมักจะอยู่ในโจทย์โจทย์จะบอกว่า วัดได้ชั่งได้เกิดขึ้นจริงอย่างเงี้ยเรียกผลได้จริงและผลจากทฤษฎีใครทำ
เราผิด
เราคำนวณ เราคำนวณตามทฤษฎีที่เรียนมาจากหัวข้อทั้งสี่ข้างต้นนะคะ พอเข้าใจ concept แล้วลอง อ่านโจทย์ ทำเองก่อน ข้ามได้อะไรได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูพร้อมกันอีกที
เขายังล้างอยู่ ทำหมดแล้ว